English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X วันนี้นีน่ามาสมัครเป็นพนักงานต้อนรับที่โฮสเทลค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมเอ่ยว่า hotel กับ hostel แตกต่างกันยังไง Hotel Hotel หรือโรงแรมนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม และผู้ที่มาพักได้รับความเป็นส่วนตัวอย่างเต็มที่ Hostel Hostel ก็คือที่พักที่มีราคาย่อมเยาวกว่า และมีลักษณะคล้ายๆกับการอยู่หอค่ะ นีน่าสัมภาษณ์งานผ่านแล้วค่ะ นีน่ามีใจรักงานบริการ I'm service minded. I'm service minded. ฉันมีใจรักงานบริการ จ็อบนี้ล่ะค่ะ เหมาะกับนีน่าที่สุดแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นมีงานทำกับเขาแล้ว
สำหรับความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ